โทรศัพท์ที่เข้า TikTok Shop พังค่ะ และจะมาเข้าเครื่องใหม่แต่เข้าไม่ได้ทำยังไงได้บ้างอ๋อให้ลองทำตามนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้า TikTok Seller นะคะ หน้าแรกเนี่ยเขาจะเป็นหน้าลงทะเบียนนะคะ ให้เรากดเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วจะมีให้เลือกสองอย่างเข้าสู่ระบบด้วย TikTok กับเข้าสู่ระบบด้วยโทรศัพท์และอีเมล ให้เลือกเป็นเข้าสู่ระบบด้วยโทรศัพท์และอีเมลนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว ก็กดเข้าไป เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เรากรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราเลยค่ะ แล้วกดส่งรหัสนะคะ เลือกวัตถุสองชิ้นที่มีรูปร่างเหมือนกันค่ะ กดยืนยัน จากนั้นรอรับรหัสนะคะ ที่ TikTok เขาจะส่งมาให้เราทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ เราก็เอารหัสนั้นไปกรอก อันนี้จะเป็นการเข้า TikTok Seller ที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งไม่มีปัญหาเลยนะ ต่อให้คุณจะเปลี่ยนมือถืออีกกี่เครื่องนะคะ ขอแค่ให้เบอร์โทรศัพท์มือถือนั้นเนี่ยยังสามารถที่จะรับส่ง เอส เอ็ม เอส ได้อยู่นะคะ ก็ลองทำตามนี้ดูนะคะ